สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้ท่านก็ได้กับผมไอฟ้านะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่กับ Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดห้า Pre-Release หนึ่ง ซึ่งในอัปเดตนี้จะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลย เรามาเริ่มต้นกันที่การเปลี่ยนแปลงแรกเลยนะครับ ที่ในอัปเดตนี้ได้มีการนำเอา Texture ของไข่ Spawn Egg แบบเก่ามาใส่ไว้ใน Resource Pack แบบ Programmer Art แล้วนะครับ ที่ก็จะทำให้ผู้ที่เล่น Minecraft ด้วย Resource Pack นี้นะครับ สามารถได้รับประสบการณ์การเล่น Minecraft แบบคลาสสิกได้ครบถ้วนยิ่งขึ้น และในส่วนของการ generate โลกนะครับ ก็ได้มีการปรับแก้ให้ต้นไม้ birch แบบล้มในเวอร์ชันที่ยาวกว่าปกติ จะมีความยาวสูงสุด สิบห้า บล็อก ต่างจากเวอร์ชันก่อนหน้า ที่ได้มีความยาวสูงสุดเพียงแค่ แปด บล็อกเท่านั้น ต่อมาก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคนิคนะครับ ที่ในอัปเดตนี้ Resource Pack ได้มีการถูกปรับหมายเลขเวอร์ชันเป็น ห้าสิบห้า และได้มีการปรับแต่งโมเดลของบล็อก Leaf Litter เล็กน้อย เล็กน้อยแบบเล็กน้อยจริงๆนะครับ ถ้าไม่มองเทียบดีๆนี่ไม่เห็นถึงข้อแตกต่างเลย มาถึงส่วนของการแก้ไขบั๊กนะครับ ที่ในอัปเดตนี้ได้มีการแก้ไขบั๊กไปถึง สิบห้า ตัวด้วยกัน ทำให้ตัวเกมมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น และบั๊กที่น่าสนใจก็สามารถยกตัวอย่างได้เช่น บั๊กที่ทำให้สัตว์อย่างหมู วัว และไก่ ที่เกิดจากไข่ Spawn Egg ที่มี variant ต่างจากพ่อแม่ จะแสดง variant ที่ผิดพลาดในตอนแรก บั๊กที่ทำให้วัวเขตเย็นจะมี texture ส่วนหูที่สะท้อนกลับด้านและจัดตำแหน่งไม่ถูกต้อง บั๊กที่ทำให้ขนของแกะใช้ texture ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ เมื่อเปิดใช้งาน Resource Pack แบบ Programmer Art แทนที่จะเป็นของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสาม บั๊กที่ทำให้ Minecart with TNT ระเบิดได้แม้จะตั้ง Game Rule TNT Explode ไว้เป็น False บั๊กที่ทำให้ TNT จะยังคงสามารถระเบิดได้เมื่อถูกเสกหรือพ่นออกมาจาก Dispenser ในขณะที่ Game Rule TNT Explode ถูกตั้งไว้เป็น False บั๊กที่จะทำให้ TNT ถูกลบหายไปเมื่อพยายามจุดชนวนโดยใช้กระแส redstone ในขณะที่ Game Rule TNT Explode ถูกตั้งไว้เป็น False บั๊กที่ทำให้ไม่ได้ยินเสียงคลิกของ Flint and Steel เอออ้าว เอ้า มันยังไม่ได้แก้เหรอ บั๊กที่ทำให้หาก Game Rule TNT Explode ถูกเปลี่ยนเป็น False ในขณะที่มี TNT ที่ถูกจุดชนวนไว้แล้ว TNT ที่ถูกจุดชนวนไว้แล้วนั้นจะระเบิดได้ตามปกติ บั๊กที่ทำให้เสียง Fire Extinguish เล่นขึ้นมาทุกๆติ๊กในขณะที่ถูกไฟไหม้กลางสายฝน และในระหว่างที่ผมได้ทำคลิปนี้อยู่นะ ก็ได้มี Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดห้า Pre-Release สอง ออกมา ซึ่งผมขอบอกไว้เลยว่าเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆ ใหญ่จริงๆ ซึ่งได้มีการเพิ่มมาเกี่ยวกับ Data Pack ที่ได้ถูกเปลี่ยนหมายเลขเวอร์ชันเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ใช่ครับ แค่นั้นเลยจริงๆ มันมีแค่นั้นแหละ ใหญ่ไหมล่ะ คือจริงๆ เขาลืมเพิ่มเข้ามาใน Pre-Release หนึ่ง นั่นแหละ และก่อนเราจะจากกันไปนะครับ ภายในเดือนนี้กำลังจะมี Minecraft Live ในเวลา ศูนย์จุดศูนย์ นาฬิกาหรือเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ตามเวลาของบ้านเรานะครับ ที่ก็อาจจะมีการนำเสนอเกี่ยวกับอัปเดตที่กำลังจะมาในเวอร์ชั่นเต็มของ Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดห้า หรือมีการประกาศชื่ออัปเดตอย่างเป็นทางการที่นอกเหนือจากชื่อ Spring Drop สองพันยี่สิบห้า ที่ถ้าว่าใครสนใจและก็สะดวกรับชมนะ ก็สามารถเข้าไปรับชมในช่วงเวลาดังกล่าวได้เลย อย่าพลาดกันล่ะ แต่ถ้าใครไม่ทันจริงๆนะครับ ทางผมเองก็จะทำคลิปสรุปให้ภายหลังนะ สามารถเข้ามารับชมภายในช่องของผมกันได้ และนั่นก็คือทั้งหมดของอัปเดตนี้เนอะ มีอะไรตกหล่นไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับ และถ้าหากว่าใครชอบอัปเดตนี้ตรงไหน หรืออยากจะเสริมข้อมูลอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย See ya.